เราจะพาไปเจิมยันเสริมบารมีนะฮะจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปชมภาพกันครับวันนี้เราจะพาไปที่วัดเขาไม้แดงนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ที่เราเห็นครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพของพระครูวิสิทธธรรมโสพลนะฮะหรือว่าหลวงพ่อสง่านะฮะกำลังจะเจิมหน้าผากยันพระพุทธพักตร์หน้าทองครับโอ้โหขลังมากนะครับโอ้มี
ค่ะ อืมกำลังได้รับความนิยมนะ
เรียกว่ามีประชาชนให้ความสนใจมากเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อของเรื่องพุทธคุณนะครับเมื่อได้เจิมยันแล้วน้องแคนดี้
ค่ะ เป็นยังไง
เสริมบารมีเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมคนรักคนหลง
อืม อืม เนี่ยแหละดี ดี
ค้าขายร่ำรวย
ดี
<laughs>
ชอบ พอคุยเรื่องเนี้ยชอบ
โอ้โห สายมูต้องมาครับผม
ชอบพอปุ๊บแบบพลังมาเลยพลังมาเลยจริง
พลัง พลังมานะฮะแล้วก็แบบคนนี่โอ้โหเลื่อมใสศรัทธามากเลยนะฮะมาแบบแปะยันมาลงยันเห็นบอกน้องแคนดี้ก็เคยลงยันหน้าทองเหมือนกัน
ๆนะ ค่ะ อุ๊ย คนเยอะ เคยแล้ว
ครับผมเต็มหน้าเลยนะครับอ่า
นะคะ เรื่องสายมูต้องถามแคนดี้เรื่องอย่างนี้ต้องตามไปนี
ต้องใส่ อ่านะฮะต้องต้องลองต้องลองนะฮะ
่นะคะ คนไปเยอะอย่างนี้นะคะแสดงว่าเห็นผลแล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆนะ
ครับ ถูกต้อง อืมแล้วต้องบอกเลยนะว่าคนที่ไปแล้วเนี่ยทำคาถาทำพิธีแล้วนะฮะตอนที่กลับบ้านไปแล้วเนี่ยนะฮะก่อนออกจากบ้านในตอนเช้าต้องมีนโมสามจบ
ค่ะ ต้องมีต้องมี ต้องมีท่องท่องคาถา
มันมีต้องมีคาถากำกับครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วต้องพูดอ้าวเอหิตจิตตังปิยังมะมะอ่าก่อนออกจากบ้าน
ท่องว่า ใช่ต้องคำนี้เลยใช่
นะฮะแล้วก็ต้องมีศีลห้าแบบเคร่งเลย
ค่ะ
นะต้องทำตัวให้ดีนะฮะการที่เรามาทำแบบนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นศิษย์มีครูนะฮะต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับแล้วสังเกต
ใช่ จริงๆเป็นกุศโลบายเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือไม่ว่าจะทำอะไรลงหน้าหรืออะไรใดๆไปสุดท้ายถ้าคุณถือศีลห้ามาสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกันในชีวิตแน่นอน
อ่า ครับ อืม ถูกต้องเลยนะฮะ
เป็นกุศโลบายแต่จริงๆแล้วดีค่ะเสริมบารมีก็เสริมกับตัวเอง
ครับ
รับกับตัวเอง พลังก็เกิดกับตัวเอง
ถูก
ถือถือศีลห้าก็ได้กับตัวเองอีก
ถูกต้อง
ไปไหม
อ้าวก็น่าสนใจนะครับอ้าวนะฮะก็ใครสนใจนะฮะเจิมหน้าผากยันพระพุทธพักตร์หน้าทองนะก็ที่
นี่ไปเลยไหม <laughs> ค่ะ
วัดเขาไม้แดงนะครับ
ค่ะ